สบายดีมื้อนี้ผู้ค่อยมาช้อปปิ้งมา Woolworths
Hello, <laughs> how are you? มามา
มา Woolworths มาช้อปปิ้งมาซื้อของ
เฮาเข้ามาทางในกันเลย ก็เจ้าจะให้เฮายืนห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร ก็เจ้าเขียนว่า please stand here use sticker นะ ให้เฮายืนอยู่นี่แหละ แล้วก่อนเฮาจะเข้าไปก็จะมีพนักงานเขาบีบเจลล้างมือให้เฮา อันนี้แม่นพ่อเศรษฐา พวกข้อยกำลังหาซื้อของจักอย่างอยู่ก็คือน้ำเอาไว้กิน สำหรับในโซนของเครื่องดื่มแม่นบ่ค่อยขาดปานใด ก็ยังปกติดี ก็ยังของก็ยังเต็มอยู่ และส่วนของประเภทอื่นก็ยังอยู่ในเรื่องของอันแถวอันเห็นบ่ แล้วอันของแถวแช่แข็งอะนะ ก็จะมีพวกพายพวกหยังที่มันหมดที่แนวแช่แข็งนะ แล้วต่อไปก็มาแถวชีสแถวโยเกิร์ตแถวไข่ก็ยัง
เอาชีสเป็นแผ่นแม่
กินกับพาสต้าต่าง
โอเค เอาแล้วแม่อยากเอาก็ได้
แต่ที่หมดแท้ๆก็คือไข่แบบอยากเบิดหลายเลยแหละ ที่เป็นอ่าแตะใหญ่ๆนะ อันนี้ในส่วนของเด็กน้อยข้อยสิมาซื้อเครื่องให้ลูกข้อย อันที่ว่าเห็นหมดแท้ๆก็คืออันแนปปี้นะผ้าอ้อมเด็กนะ แพมเพิร์สเด็กน้อยนะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นแพมเพิร์สเนาะ ซั่นแหละ เบิด แล้วก็ของเช็ดก้นนะ แพเปียกเขาเอิ้นเนาะ อันนี้อาหารลูกข้อย ซื้อสองเออซื้อปกติจะกินอันนี้ ของเด็กน้อยสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไป ก็จะมีของกินได้แล้วเด four month plus เด็กน้อยอยู่พี่ก็จะสี่เดือนเขาให้กินข้าวแล้วได้ ให้กินแบบหมากไม้บดนะ แบบแบบข้อยซื้ออยู่ อันนี้ก็เป็นซีเรียลข้าวของเด็กน้อยอ้อที่หมดแท้ๆก็จะมีอืมยานะ ยาแก้ปวด ยาลดไข้บางบางอัน แต่เดี๋ยวนั้นก็ส่วนหลายก็ยังอยู่ ยาบำรุงอาหารเสริมหยังก็ยังยังหลาย ที่หมดแท้ๆก็จะมีทิชชู่ เพราะว่าอยู่นี่เขาบ่ได้ใช้อันก๊อกน้ำแบบบ้านเฮานะ เวลาเช็ดเข้าห้องน้ำนะ เขาจะใช้ทิชชู่เป็นหลัก อันนี้ก็จะเป็นของลดราคาจะมาวางขายอยู่ทางหน้านี้ อันนี้ทิชชู่เข้าห้องน้ำนะ ก็หมดคือกันหมดแบบบ่ยั้งเลยนะ เขาถือว่าจำเป็นหลายสำหรับเขา แต่สำหรับข้อยข้อยคือว่าบ่จำเป็นปานใด บ้านเรานี่ใช้น้ำล้างเอา อันนี้ประเภทแฟบประเภทหยัง แล้วก็ของล้างครัวนะ แบบแนวฆ่าเชื้อนะ อันนี้ก็มาแถวจะมีดอกไฟปีสัง แล้วก็อาหารสัตว์ อาหารสัตว์เลี้ยงนะ อาหารหมา อาหารแมว อาหารนก มีเบิด บางคนเขาย้านหมดเขาก็ซื้อไปสต็อกไว้หลายๆ และแนปปี้ผู้ใหญ่อันนี้ <laughs> ของผู้หญิง ผ้าอนามัย แล้วก็ของล้างส่วนตัว ของอาบน้ำ ยาสีฟัน ข้อยว่ามัน มันก็บ่ปานใดก็หมด หมดก็ มีแต่ครีมอาบน้ำก็ถือว่าหมดหลายอยู่ แต่ก็บ่ทัน ก็เฮา เฮาก็ใช้แนวอื่นล้างนำก็ได้หั้นนะ มันก็บ่ได้เอาแท้เอาว่าหั้นนะ ส่วนหลายยี่ห้อเดตตอลมันจะหมด แนวฆ่าเชื้อเดะ อันนี้แป้งหมดเลย แป้งเฮ็ดขนม ยังหลายของข้อยก็คิดว่ามันบ่ปานใด อันนี้ประเภทพวกน้ำมัน ก็ถือว่ามันหมดยี่ห้อหนึ่งแต่ก็ยังยังอยู่สินะ อันนี้ของเฮ็ดพาสต้า เบิด ถือว่าเบิดหลายอยู่ เออ อันนี้ก็เป็นเค้ก เพราะว่าช่วงอีสเตอร์ มันเขาซื้อไปไว้นะ เขาซื้อไปฉลองกันอยู่บ้าน ส่วนผักก็ยัง เพราะว่ามันก็บ่ได้ถึงว่าขาดหลายนะ อันนี้อยู่บ้านข้อย ชอบใกล้บ้านนะ ส่วนผู้ใดที่ถือผ้าช่วงนี้นี่ควรระวังหลายเลยแหละ อันนี้ออกมาแล้ว มีเงินร้อยดอลเอามาน้อยเดียวมื้อนี้ อันนี้จะเป็นส่วนของจ่ายคาดนะ อันนี้จ่ายแคชหรือว่าจ่ายเงินสด หมายถึงเราจ่าย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเราเฮ็ดเองจ่ายเองอะ ถ้าเรามีปัญหาพนักงานเขาจะมีมามาช่วยให้เบิ่ง เพราะว่าเราเฮ็ดเองจะไวกว่า อันนี้ก็จะเป็น cash แล้วก็ card เราเป็นสมาชิกก็ได้คะแนน อันนี้ป้อนเงินเข้าไป อันนี้ก็บ่อนทอนเงินออกมา receipt อันนี้ ทอนเงินเป็นใบ อันนี้เงินเหรียญ อันนี้แล้วก็ผัวข้อยก็มาเสี่ยงโชคเพื่อจะได้รวย <laughs> อันนี้ร้านขายยา ติดๆกัน ช็อปน้อยๆอยู่บ้าน ว่าน้อยก็มีครบทุกอย่างแหละ มาขอเจลล้างมือ นี่ร้านเล็บ ร้าน Post Office ร้านไปรษณีย์ โอเค ลาไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.